Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย เด็กยอดเก่งของโรอันดาค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นวรรณกรรมเยาวชนค่ะ ที่อยากจะมาแนะนำหนังสือเล่มนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่รู้จักก็เพราะว่าอันแรกเลยนะคะ เรื่องราวสนุกมากๆค่ะ เป็นวรรณกรรมระดับโลก มีพลังงานบวกในหนังสือเล่มนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็หนังสือไม่หนามากค่ะ ประมาณ 200 หน้า แล้วก็หนังสือไม่ได้เล่มใหญ่นะคะ เล่มแค่ประมาณ 1 ฝ่ามือนี้เอง เหมาะสำหรับให้เด็กๆอะค่ะ ชั้นประถมเริ่มหัดอ่านนะคะ เนื้อเรื่องข้างในเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นตอนย่อยๆค่ะ เรื่องราวโดยย่อนะคะ ก็เป็นเรื่องของพ่อกับลูกคู่หนึ่งค่ะ ครอบครัวนี้แม่เขาเสียชีวิตไปตั้งแต่ลูกชายเนี่ยยัง4ขวบ แล้วพ่อเขาก็ต้องเลี้ยงเด็กคนนี้ขึ้นมาด้วยตัวของเขาเอง โดยพ่อเขามีอู่ซ่อมรถเล็กๆ แล้วก็มีปั๊มน้ำมันเล็กๆนะคะ แล้วก็เลี้ยงเด็กคนนี้ขึ้นมา สอนให้เด็กนะคะ รู้จักการซ่อมรถตั้งแต่ 4-5 ขวบเลยค่ะ มีเรื่องราวผจญภัยนะคะ ในเรื่องนี้เต็มไปหมดเลย เป็นเรื่องราวของหมู่บ้านเล็กๆ หมู่บ้านหนึ่งค่ะ ที่ทุกคนในหมู่บ้านก็จะรู้จักกัน แล้วก็มีตัวร้ายนะคะ คือเป็นมหาเศรษฐีชื่อว่า เฮเซลค่ะ เขาจะมีป่าป่าหนึ่งที่เลี้ยงไก่ฟ้าเอาไว้นะคะ ซึ่งเลี้ยงไก่ฟ้าแล้วก็ให้คนนะคะรวยๆมายิงไก่ฟ้าเล่นเพื่อเขาที่จะได้มีชื่อเสียง โดยพ่อของเด็กคนนี้นะคะ ก็เป็นนักจับไก่ฟ้าตัวยงเลยค่ะ เรื่องราวสนุกตื่นเต้นนะคะ ก็ได้เริ่มขึ้นค่ะ เมื่อพ่อของเจ้าเด็กผู้ชายคนนี้ เริ่มไปจับไก่ฟ้าในส่วนของคุณฮาเซล แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ลองอ่านดูนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ แล้วก็ในแต่ละบรรทัดเนี่ยเขาก็จะมีการบรรยายใช้คำบรรยายโวหารให้เรื่องนะคะ น่าติดตามมากๆเลยค่ะ อย่างที่พิงบอกไปนะคะ เรื่องราวอบอุ่นระหว่างพ่อลูกเนี่ยมีดำเนินไปตลอดทั้งเล่มเลย อยากจะให้อ่านกันนะคะ ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวลองติดตามดูค่ะว่าพิงจะมาแนะนำวรรณกรรมเยาวชนเล่มไหน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ